ผู้สนับสนุนทางด้าน Skin โฟร์ ดี โดย Dear De Reed Channel นะครับผม โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time to วีครับสวันนี้มาทำคลิปอะไรวันนี้จะมาทำ คลิป Sky Factory ผมใน part ที่สามนะครับต่อจาก part ที่แล้วนะผมนะฮะอ่าจริงๆก็ถามว่า ห่างกันบ้างไหมก็ไม่ค่อยจะห่างกันมากครับผมนะฮะอาจจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับอ่า ก็จริงจริงๆผมมีแผนทำอะไรเพิ่มเติมหน่อยนะผมนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ทำใน part นี้นะผมนะฮะก็คือผมตั้งใจจะย้ายของพวกเนี้ยพวกบ้านผมอาจจะย้ายไปที่อื่นนะผมนะฮะเนื่องจากไอ้ตรงเนี้ย ผมตั้งใจว่าจะเป็นโซนปลูกต้นไม้กับหมักดินโดยเฉพาะเนื่องจากมันมี bug ไอ้นี่ผม bug ของไอ้บล็อกปริศนาบล็อกปริศนาเนี่ยผมทำให้แบบ มันค่อนข้างที่จะรกนะฮะผมก็เลยตั้งใจจะย้ายบ้านผมไปที่อื่นครับผมนะฮะหรือพวกโรงงานไว้ที่อื่นนะผมโอเค ทีนี้ผมก็ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มด้วยสำหรับใน part นี้ก็จะมาทำอะไร นี่ผมก็จะมา ไม่ใช่เปิดในกล่องโอเคก็จะมาเนี่ยผม จะมากรอง กรวดและก็ทรายครับผมนะฮะอ่า ซึ่งเนื่องจาก part ที่แล้วผมไม่ได้กรองเจ้าสองตัวนี้ไปครับจริงๆก็เพิ่งรู้แหละว่ามันกรองได้ด้วยครับผมก็สังเกตอยู่ว่าทำไมแร่มันได้แค่เหล็กกะถ่านแล้วก็ลาปิสเนี่ยมันไม่พอทำเครื่องจักรหรอก ทีนี้กดว่าไปดูไปดูมารู้ว่าไอ้แร่สองตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ กรองได้เช่นกันนะครับผมนะฮะโดยผมจะเริ่มจาก gravel ก่อนนะผมนะฮะอ่า จะลองกรอง gravel ก่อนนะครับ โอเค มันจะได้อะไรเอ่ยนะฮะ ทำไม gravel ไม่เห็นนี่ผมอยู่นี่ผม gravel ออกมาแล้วผมจะได้เออเป็น แร่เหมือนเป็นกรวดที่มีเออแร่ผสมอยู่นะผมนะฮะอ่าแต่ไม่รู้เป็นแร่อะไรนะครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกแล้วนะฮะผมขอทำอะไรเพิ่มเติมหน่อยผมจะเปิดตรงนี้ไว้นะครับเปิดรูตรงนี้ไว้ ก่อนนะฮะ ถามว่าทำไมครับมันจำเป็นนะผมนะฮะเพราะว่าเราจะเอาน้ำได้จากวิธีนี้ครับผมนะฮะคือเราจะต้องเปิดรูให้น้ำเนี่ยมันไหลลงมาในเออ ถังของเราครับเพื่อจะได้เก็บน้ำไปใช้ครับผมอ่าเพื่อจะทำไร่ทำนาอะไรแบบนี้นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นถังเก็บน้ำโอเค เดี๋ยวเรากลับมากรองกรวดของเรากันต่อเลยนะครับผม โอเคเราจะกรองกรวดต่อครับผมนี่ก็เราจะได้พวกแร่พวกนี้ผมสลับทำเครื่องจักรมีทองมีเหล็กนะครับผมนะฮะอ่า ก็จะทำการกรองไปเรื่อยผมจนกว่า gravel มันจะหมดนะครับอ่ากรองไปเรื่อย กรอง โอเคผมทีนี้ก็หมดแล้วนะฮะเราจะได้แร่อะไรบ้างเอ่ยดูสิ อ่าผมมีอะไรบ้างฮะ ผมได้กรวดทองสิบเอ็ดอันนะฮะกรวดทองสิบเอ็ดอันเอ่อ กรวดทินเจ็ดอันกรวดทองแดงเจ็ดอันแล้วก็ กรวดเหล็กสิบสามอันนะครับสำหรับ gravel ยี่สิบอันนะฮะนะฮะโอเคทีนี้ผมก็จะมาเออกรองทรายกันบ้างครับผมนะฮะมันจะได้อะไรนะเดี๋ยวลองดูครับผมอ่า โอเค เริ่มแล้วผมนี่ก็เริ่มกรองผม มันก็จะได้เออเป็น redstone bone meal gunpowder แล้วก็เมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเมล็ดปริศนาผมยังไม่รู้มันคืออะไรนะฮะแต่จะกรอง ทรายไปก่อนผมนะฮะทำให้หมดไปก่อนนะฮะ ได้รู้ว่ามันคืออะไรครับผม โอเคกรอง โอเคหมดแล้วนะฮะทีนี้ก็ดูซิว่าเราได้อะไรกันบ้างครับผมนะฮะสำหรับการกรองพวกนี้ครับผม โอเค เออสิบห้านี่มันไปอยู่ช่องเนี้ยมันดูยากผมจะเริ่มก่อนกันเราได้ bone meal มาผมสิบห้าอัน redstone สิบสามอันนะฮะแล้วก็อะไรสักอย่างครับผมนะฮะไม่รู้คืออะไรครับผมมันไปอยู่ใกล้ปุ่มประแจเกินไปผมกดไม่ได้อะ ผมต้องเออเปลี่ยนสล็อตเปลี่ยนสล็อตของก่อนนะครับ อ่าเอาไอ้ slab นี้เก็บไปก่อนนะฮะเอาเนี้ยแล้วไอ้เนี้ยขึ้นมาใหม่ โอเค นะฮะผมได้เออ จริงๆมันไม่ใช่เมล็ดมันเหมือนเมล็ดพืชจริงๆมันเป็นเออ เศษทองแดงครับผมนะฮะสิบห้าอัน gunpowder สิบเก้าครับผมดินปืนนะฮะ bone meal สิบห้าแล้วก็ redstone สิบสามนะครับผมโอเคผมจะเก็บ เจ้า redstone กับ bone meal ไปก่อนผมมันเป็นของสำเร็จรูปนะใช้ได้เลยนะผมนะฮะ ทีนี้เราจะมาสนใจเจ้าไอ้พวกนี้ผมนะฮะนี่ไอ้พวกที่เหลืออยู่ตรงนี้กันนะครับ ว่าพวกนี้จะทำอะไรครับผมผมจะเริ่มจากเจ้า Copper Dust ก่อนนะผมนะฮะอ่า Copper Dust มันสามารถที่จะ craft นะฮะเป็น Copper Dust Block นะครับอ่าแล้วก็ทำการ craft มันออกมาครับผมนะฮะนี่มีน้อยโอเค ทีนี้ไอ้ Copper Dust Block เนี่ยเราเอาไปเผานะครับ มันก็จะได้เป็น Copper ครับผมอ่า ใช้เชื้อเพลิงไม่คุ้มอีกแล้ววุ้ย ไม่น่าเอาถ่านมาใส่เผื่อเลยไม่คุ้มเลยให้ตายเถอะ โอเคทีนี้ มันก็จะมีอีกว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันทำอะไรได้อีกใช่ไหม อ่าทีนี้จะมาพูดถึงเจ้าไอ้กรวดผสมแร่กันนะครับผมอ่า โดยกรวดผสมแร่เราสามารถที่จะ craft นะฮะเป็น พวกบล็อกกรวดผสมแร่ครับผมนะฮะแบบนี้ครับผมนี่สามารถจะ craft ได้ครับผม โอเคผมจะ craft หมดทุกอันนะผมนะฮะ craft craft โอเค ก็ทีนี้ก็จะเหลืออยู่บ้างผมมันเองก็ไม่หมดนะจะเก็บไอ้เศษนี้ไปก่อนนะผมเก็บใส่กระเป๋าไปครับผมพอเราเองก็มันก็ craft ต่อไม่ได้อยู่แล้วเก็บไปก่อนนะฮะ อันนี้มาที่ตัวผม อ่า แล้วก็ถามว่าไอ้พวกเนี้ยจะทำอะไรต่อใช่ไหมมันเอาไปเผาแบบอันนั้นได้เลยได้ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับผมสิ่งที่คุณต้องทำนะฮะ โอเคเช้าแล้วทีนี้จะมาพูดถึงไอ้แร่พวกนี้กันนะครับ ว่าไอ้แร่พวกเนี้ย มันทำอะไรได้บ้างครับผมนะครับเราต้องทำยังไงกับแร่พวกนี้ต่อนะผมนะฮะเอาไปเผาไปเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะฮะสิ่งที่คุณต้องทำนะฮะก็คือ วางครับผมนะฮะจากนั้นเอาค้อนทุบครับผมนะทุบไอ้ก้อนแร่พวกนี้ครับผม นี่มันก็จะกลายเป็นเออ เป็นผงแร่ผมนะฮะเป็นเออ เป็นฝุ่นแร่ผมเป็นแบบ copper dust นะเมื่อกี้เอา copper ไปทุบนะฮะอ่าทีนี้เหล็กก็ทำเหมือนกันครับผมนะฮะก็คือเอาไปทุบเหมือนกันนะครับ ค้อนอยู่ไหนค้อนอยู่นี่โอเคทุบ ทุบ ทุบนะฮะ อ่า ตอนนี้เราได้ผงเหล็กมาทั้งหมด สิบสาม อันนะครับ ทีนี้ทองบ้างครับผมนะฮะ ทอง มีสอง โอเค ทุบ ทุบนะฮะ นี่ได้ทอง gold dust มาสิบเลยครับผม โห gold dust ได้จะเยอะแล้วเนี่ย ได้สองขนาดสองบล็อก ได้ตั้งสิบเลย ต่อมาครับผม tin ครับผมนะ ได้เยอะสุดเลยครับผม ก็เดี๋ยวจะมาทุบ tin กันบ้างครับผมนะฮะ ปึ๊บ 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 อ่า tin ได้ก้อนละสี่เป๊ะๆเลยนะครับผม จากนั้นเราก็เอาพวกเนี้ยไป craft เป็นบล็อกเหมือนกันนะครับผม อ่า ครับ เป็นบล็อกให้หมดเลยครับผม อ่า ครับ จำได้ว่าเหมือนใน เหมือนในสล็อตเรามีไอ้นี้ปะ มีเหล็กอยู่ปะ ผงเหล็กมีอยู่อันนึงครับผมพอดีครับผม ผมไม่ได้นี่หว่า มันมีต้องมีสามอันนะฮะ ผมไม่พออยู่ดี ให้ตายเถอะ เซ็งเซ็ง โอเค จากนั้นก็เอาพวกนี้ไปเผาแล้วครับผม อ่า เออ ผมจะเผาอะไรก่อนดี เผาเหล็กก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เผาเหล็กก่อน เสร็จทีนี้เราจะเผาเอออื่นต่อผมเผาทองแดงไปครับผมนะฮะ อ่า ก็รอครับผมเมื่อกี้ผมลืมรอออกไปเล่นนู่นนี่นั่นเลยเปื่อย ปรากฏว่าโอเคกลับมาทานหมดสถานใช้หมดอย่างสิ้นเปลืองเลยทีเดียวเชียวผมน่าเสียดายมากผมอย่าเอายิ่งอย่างแล้วกัน โอเคได้ทองแดงมาละ ไม่ใช่ใส่ช่องนี้ใส่ช่องนี้สิเฟ้ย คือมันชอบใส่ผิดช่องด้วยสำหรับไอ้พวกเนี้ยไอ้บล็อกเนี้ยมันสามารถที่จะเผาเป็นเชื้อเพลิงได้ด้วย คือโคตรงงอ่ะเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอ อะไรแบบนี้นะฮะ โอเคเผาเผาทองครับผมมีได้ทอง โอ้โห นี่คือแบบพอแคสปุ๊บนี่จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเฮ้ยตอนที่ตั้งนานไม่มีการคุยเงียบๆ เอาละครับโอเคผมตอนนี้ก็ได้ทำการเผาแร่ต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะคิดว่า part หน้าน่าจะเริ่มทำเครื่องจักรแบบจริงจังกันได้แล้วครับผมนะฮะนี่ก็เริ่มทำแบบอุปกรณ์เครื่องจักรได้แล้วนะครับสุดยอด โอเคเดี๋ยว part หน้าอาจจะได้เริ่มเครื่องจักรทำกระจกนู่นนี่นั่นนะผมนะฮะโอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากกด subscribe สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ